แฟนๆมือถือ Sony เฮลั่นเลยนะครับ ล่าสุดมือถือรุ่นใหม่อย่าง Sony Xperia วัน ซิก นะครับ ออกมาใหม่แล้วครับสำหรับฟีเจอร์แล้วก็สเปคไม่ธรรมดาเลยไปดูกันว่าเจ๋งยังไงครับ ขอพาไปดูเรื่องจอกันก่อนเลยนะครับ จะได้จอ โอ แอล อี ดี หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ หน้าจอขนาดถึง หกจุดห้า นิ้วใหญ่มากๆนะครับ และที่สำคัญ refresh rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมดูหนัง น่าจะเฮกันมากๆครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมี Sunlight Vision นะครับช่วยเพิ่มแสงสว่างหน้าจอของเราเวลาที่เราใช้งานกลางแจ้งได้ด้วยสำหรับ ซี พี ยู นะครับได้ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ Adreno เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ RAM สิบสอง จิกนะครับ เยอะเต็มข้อเลยฮะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูสเปคกล้องกันบ้างนะครับ ว่าจะโหดยังไง เพราะว่ากล้อง Sony เขาโหดอยู่แล้วนะสำหรับกล้องหลักนะครับความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็รูรับแสงที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สว่างมากๆรวมถึงเลนส์ Ultra Wide ความละเอียดก็ถึง สี่สิบแปด ล้านเช่นเดียวกันเยอะมากๆสำหรับเซนเซอร์นะครับใช้ Exmor T เซนเซอร์สำหรับมือถือเลย รวมถึงมีเลนส์ซูม Optical นะครับ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรแล้วก็มีเลนส์ macro นะครับถ่ายได้ใกล้มากเพียงแค่ สี่เซนติเมตรเท่านั้นฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านวิดีโอกันบ้างนะครับก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec เหมือนอย่าง iPhone นั่นเองเท่านั้นยัง